ใครจะตบผมไม่ได้มาสนใจครับ ผมก็บอกแล้วว่าถ้าฎีกาจบก็แยกย้ายครับ พี่น้องแขกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับนะสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับ ก็สู้นะครับ FC ครับใครไม่สู้ผมพี่สายเพนสวัสดีครับ ใครไม่สู้ก็ไม่เป็นไร เราสู้ของเราครับ เราคนทำงาน เราคนลงพื้นที่นะครับ เราต้องเดินเกมให้สุด เรารับปาก FC ไว้แล้ว เราก็ต้องทำให้ถึงที่สุด นี่คือในจุดยืนของผม ผมยังอุดมการณ์เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ใช่น้ำลาย ที่พูดอะไรไปแล้วทำไม่ได้ไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมลั่นไปไว้ ผมต้องทำอันไหนที่ทำไม่ได้ก็เงียบไป อันไหนทำได้เราจะทำต่อ อันไหนที่เราสารงานได้เราสานต่อนะครับสิครับผมรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมรู้ว่าอะไรเป็นยังไง ผมมองเก็บออกหมดใครเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะ ผมเชื่อว่าคนอย่างอีเขียวต้องได้รับกรรม ผมเชื่อนะครับป้าน้อยสวัสดีครับ อย่าปล่อยให้อีเขียวลอยนวลนะครับ อย่างน้อยก็มีผลงานครับ เรื่องป่าละเมาะ7 ไร่นะครับ อย่างน้อยเรายังมีผลงานนะครับ เรื่องบ่อน้ำมันอีก นี่คือผลงานนะครับ ส่วนเรื่องแปลงสองจะเอาผิดมันได้หรือเอาผิดมันไม่ได้ ก็ต้องรอชม เอาผิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจริงไหมครับถ้าเอาผิดได้ก็ตามนั้นนะครับ ส่วนเรื่องนกฮูก ก็ต้องเดินหน้าต่อครับ ผมไม่ถอยครับ ใครจะมาซื้อตัวผม ใครจะมาให้เงินผมผมไม่เอา ผมเดินหน้าต่อนะครับ พยานปากโท ผมเดินสุดนะครับ ผมบอกเลยว่าผมเดินสุด ใครจะเดินต่อไม่เดินต่อไม่เป็นไรสิครับ ก็ฝากให้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ ส่วนเรื่องไอ้เสี่ยเป็ดแม่ ช่วงนี้มึงอวยเหลือเกินในพ่อเลี้ยง กูถามหน่อยว่าอีเขียวแม่ไม้เนี่ยแม่ไม้อีเขียวในนิทานเรื่องนี้มันมีดีอะไร กูเห็นมึงเข้าไปคอมเมนต์อวยนะดูคอมเมนต์ปกป้องนะดูเลยหืมพ่อเลี้ยงเป็ดให้พ่อเลี้ยง มึงอยากได้อีเขียวจนตัวสั่นเลยเหรออีเขียวมันมีดีอะไรหนังหน้าแม่ยาคางคก หน้าก็ดำฝ่าตีนกูยังขาวกว่าหน้ามันอีก มึงไปหลงรักแม่ไม้มึงบ้าเปล่าไอ้พ่อเลี้ยงไอ้เป็ด ผู้หญิงดีๆเยอะแยะมึงไม่เอา หรือว่ามึงเป็นคนที่คำไม่มีหางเอาหมดไอ้เป็ดมึงบอกกูสิบอกมาสิกูอยากรู้เลยฮะคำไม่มีหางมึงเอาหมดเลยหรือว่าไง มึงตอบกูหน่อยสิคนในเมืองกรุงเยอะแยะผู้หญิงสวยๆเยอะแยะอีเหี้ยไม่เอาไปเอาอีเขียวมึงไหวไหมเนี่ยไอ้เป็ดการศึกษาก็ดีฐานะทางครอบครัวก็ดีเมียก็ดีแต่มึงทำตัวเหี้ยกันเองผิดศีลข้อ3 นะ เมียตัวเองก็มีทิ้งเมียไปเอาอีเขียวเหี้ยหนังหน้า นมก็ห้อยชิบหาย ตัวก็เท่ากับลูกหมาเดินหลังค่อม เดินขาบิดบิด มีเหี้ยอะไรดีอีเขียวกูถามหน่อยไอ้เป็ด เห็นเข้าไปคอมเมนต์โอ้โห นะครับ น้องเขาเป็นคนขยันดีนะครับ นะ อีเขียวไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับเขียวไม่ได้ดื่มของมึนเมานะครับแล้ววันนั้นสะดุ้งนะครับก็ไม่ได้เล่นจุดพลุนะครับ ปกป้องนะดูอีดอกรักกันนะดู เปิดตัวสิ เปิดตัวแอบกินกันสิ ได้ข่าวว่าแอบกินกันหลายรอบแล้วนี่ ได้ข่าวว่าหลายรอบแล้วสิเปิดตัวดิ จริงว่าจะปิดบังทำไมอ่ะ ไอ้เวรเมียก็มี เมียก็ดีการศึกษาเมียก็ดี มึงมารักอีเขียวเนี่ย ครอบครัวมึงรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยกูถามหน่อยดิไอ้เป็ด ฮะ ครอบครัวมึงรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย ไอ้แม่เล็กแม่ใหญ่เนี่ย ไอ้แม่ใหญ่เตรียมค่าสินสอดให้ ถ้าเราจากไปก่อน แม่ใหญ่จัดสมมรดกให้ แม่เล็กแม่ใหญ่เรามึงที่มึงเขียนมโนขึ้นมาเนี่ยคืออะไรไอ้เป็ด หน้าตามึงก็มึนน่าดูแล้วนะครับ อ๋อพี่เพียงฟ้าบอกว่าชอบของแปลก ใช่ป่ะพี่เพียงฟ้า มันชอบของแปลกใช่ป่ะ ชอบของแปลกเหรอ หรือว่ายังไง นะครับทุกท่าน ผู้หญิงในเมืองกรุงที่มึงอยู่ทุกวันนี้ไอ้ชิบหาย ขาวขาวอวบดูดีไฟเขียวต้องเยอะ พี่วยุราสวัสดีครับ อีเขียวมันมีดีอะไรคนในเมืองกรุงสวยๆขาวๆอึมๆไปเอาอีเขียวเดินทีหอยบิด ตัวก็เล็กเดินหลังขาก็โกงอีเวนมึงไปเอาอะไรอีเขียว ฮะจริงไหมพี่มายุราพี่หนึ่งจริงป่ะพี่เพียงฟ้า ไม่ใช่ว่าผมบูลลี่นะครับ โอ้เหนื่อยใจกับมึงจริงๆไอ้เป็ดไอ้พ่อเลี้ยง กูไม่รู้นะว่า นิทานเรื่องนี้ มึงคิดอะไรอยู่ ฮะ คนดีๆมีไม่เอาไอ้เหี้ยนี่คำไม่มีห่างเอาหมดเลยไอ้เป็ดไอ้ชิบหาย ถ้าหมาไม่มีห่างมึงคงเอามั้งไอ้เป็ดมึงเลือกมั่งก็ได้มึงจะเอาใครมึงจะหาเมียใหม่ที มึงเลือกหน่อยไอ้เป็ด ขายของทุกวันนี่หลอนแล้วรถมาจอดหน้าร้านก็หลอน ขายของหลอนนะครับกลัวจระเข้ส่งทีมงานไปถ่ายรูปทุกวันนี้นั่งขายของหลอนครับ หลอนไอ้ขาหมูขับรถผ่านหน้าร้านไปจอดหน้าร้าน หน้าตาเหมือนคนติ๊งต้องอ่ะไอ้เป็ดอ่ะ ในฉากเนี้ย เหวอระแวงครับกลัวจระเข้จะส่งใครไปอะไรไปเหวอหมดแล้วทุกวันนี้ คนดีๆมึงไม่เอา เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังว่าตำนานของอีเขียวเนี่ย ใต้สะพานของคุณครูเนี่ยคืออะไร อะไรนะ หลงมนต์ดำไง พี่นิตยาอย่าไปพิมพ์ชื่ออะไรมาเนี่ย อะไรลิ้นทองทองพี่อย่าไปพิมพ์ชื่อมาเรียกมาดีเขียวพี่ไปอย่ามาพิมพ์ชื่ออย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะโดนนะมันสืบได้พี่โดนนะเนี่ย พี่อย่าไปพิมพ์ อันตรายพี่เสี่ยง save ผมหน่อย พี่กายพี่ตาสวัสดีครับ save ผมหน่อยพี่ นะ คนดีๆเยอะแยะอีที่พาย ไปเอาอีกคนขาโกง อีเขียวทุกวันมันเดินขาโกงรู้เปล่า อีเขียวโกงอะ เดินขาโกงตัวเท่านี้เดียวนะ ไปซื้อของในอเมซอนนะครับ เลเซอร์ที่อเมซอนนะแม่ง จับมันไม่ได้ประตูไม่เปิดพี่เดียวแม่งก็เลยไปเดินไปกดให้ พี่เดียวดินแดงไปถามสิไปกดให้มันเลยออกได้ไม่งั้นออกไปได้เหี้ยตัวก็เตี้ยเหี้ยตัวเท่าคอผมเนี่ย เตี้ยไหมล่ะ นะครับ เดินขาก็โกง เดินนักเลงนะหลังค่อมขาโกง เข้าอเมซอนนะ สัญญาณตรงหัวจิ้งดิงติ้งดิง มันไม่ยอมจับสัญญาณที่หัวมันพี่เดียวต้องเดินไปกดให้มันออกมาได้ บอกพี่เดียวไปช่วยมันทำเหี้ยอะไรมันออกไม่ให้อยู่ข้างไหนอะไรไปช่วยมันทำไม พี่เดียวแกก็หวังดีอะนะครับ เตี้ยก็เตี้ยดำก็ดำ ขาก็โกงหลังก็ค่อม หน้าก็เป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้ย นู่นไอ้เป็ดไปโพไซดอนมึงเชื่อกูเหอะ เยอะแยะห้วยฟางแล้วไปโพไซดอน มึง <coughs> คนเมืองกรุงไม่เอา ไปเอาคนแบบนี้มึงไหวไหมเนี่ยไอ้เป็ดกูละงึดกับมึงจริงๆเลย นะครับ อะไรหอยเล็กด้วย <laughs> หอยเล็กด้วยพี่เวียงฟ้า พี่เวียงฟ้าก็แรงไปอะ พี่เวียงฟ้าพูดงั้นนะแรงนะ หอยก็เล็กด้วยเหรอพี่เวียงฟ้า นะ พี่เวียงฟ้าพูดแรงนะพี่เวียงฟ้าแรงนะพี่ยุราสวัสดีครับ พี่สุกัญจาสวัสดีครับนะ ครบชุดเลย <laughs> พี่เพียรแม่เพียรเผือกแตงฟังผมนะ อีดำนะผมเจอถ้าผมเจออีดำเนี่ยนะ ถ้าบนโลกใบนี้มีอีเขียวคนเดียวในทางเนี้ย ผมไม่เอา กูให้แมลงวันตอมหำกูดีฝ่าถ้าโลกใบเนี้ย มีมึงคนเดียวกูยอมตัดทิ้งดีฝ่ากูเก็บไว้ฉี่ดีฝ่า จริงๆไม่เอา อีเหี้ยเห็นหน้าก็หำหดแล้ว <laughs> จริงๆถ้าโลกใบนี้มีมึงกูอยู่สองคนนะไอ้เหี้ยกูตัดให้มดแดกดีฝ่า จริงไม่เอา เห็นสภาพหลังหน้ามันก็จะอ้วกเลยซีครับ ตื่นมาฟันก็ไม่แปรงอีเวนกินกาแฟแล้ว เป็นคนที่สกปรก บ้านมันนะหน้าบ้านมีผ้าอนามัยมีแพมเพิร์สอะไรเต็มมีผ้าอนามัยมีถุงเต็มหน้าบ้านสกปรก อีนี่เป็นผู้หญิงสกปรก อ๋อหรือว่ามึงชอบสกปรกไอ้เป็ด แล้วแต่มึงนะ พี่พีเฮสสวัสดีครับ พี่แมมมาเนี่ยพี่แม